สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีเมถุน โดยจะครอบคลุมในช่วงของปักแรกเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีเมถุนครับดวงชะตาของท่านในช่วงปักแรกเดือนกรกฎาคม โดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมถุนในช่วงปักแรกของเดือนกรกฎาคมนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่ The Fool ไพ่ The Fool นั้นก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีเมถุนในช่วงปักแรกของเดือนกรกฎาคมมีโอกาสที่จะได้ไปพักผ่อนไป relax ไปท่องเที่ยวนั่นเองนะครับ บางทีบางท่านนั้นก็บอกว่าทำงานหนักเหลือเกินนะฮะ ลาพักร้อน พาคนรักพาครอบครัวไปท่องเที่ยวยังแหล่งธรรมชาติ บางทีบางท่านนั้นอาจจะเดินทางไปท่องเที่ยวยังต่างจังหวัดในพื้นที่ที่เป็นภูเขา ในช่วงนี้นี่นะครับหน้าฝนภูเขาต่างๆนั้นก็สวยไปอีกแบบนะครับ เขียวขจีดูแล้วสบายตาดี บางทีบางท่านที่มีกระตุ้งกระตังหน่อย อาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ไพ่ The Fool นั้นจะส่งผลด้านดีด้านบวก ต่อดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีเมถุน ท่านใดที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเนี่ยจะดีนะครับ เช่นทำงานอยู่ในบริษัททัวร์บริษัทนำเที่ยวทั้งหลาย หรือว่าบางท่านนั้นอาจจะเป็นคนที่ให้บริการพวกที่พักโรงแรมรีสอร์ทเกสต์เฮาส์โฮมสเตย์พวกร้านอาหารสถานบันเทิงต่างๆ ก็จะคึกคักนั่นเองนะครับ คนที่ขับรถเกี่ยวกับทางด้านของการพานักท่องเที่ยวไปเที่ยวยังจุดนั้นไปเที่ยวยังจุดนี้ก็จะดีนะครับ อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวถ้ามีไพ่ใบนี้ถือว่าดีมากๆนั่นเองนะครับ ชาวราศีเมถุนครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบหนึ่งปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งก็ยังดี เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ช่วงนี้เป็นช่วงกลางปีแล้วนะครับ หลายๆท่านนั้นอยากจะรู้ว่าดวงชะตาของท่านในช่วงของครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไรอยากจะดูดวงส่วนตัวติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลย ผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับ เรามาที่ไพ่ใบนี้กันบ้าง ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่เจ็ด นี่คือไพ่ Justice ไพ่ Justice นั้นจะให้ความโดดเด่นมากๆ เกี่ยวกับทางด้านของคนที่ทำงานรับราชการ ชาวราศีเมถุนที่ทำงานรับราชการผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมดีมากๆ หรือว่าท่านใดนะครับที่ทำงานอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับความละเอียดรอบคอบเยอะๆ มีรายละเอียดเยอะๆ ถ้ามีไพ่ใบนี้ดวงการงานของท่านจะโดดเด่นนะครับ เช่น คนที่เป็นนักกฎหมาย เป็นอัยการ เป็นผู้พิพากษา หรือว่าคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการปกครองคนหมู่มากอยู่กระทรวงมหาดไทย คนที่เป็นฝ่าย เอช อาร์ ฝ่ายบุคคล หรือแม้กระทั่งคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับพวกตัวเลขบัญชีการเงิน คนที่เป็นนักออกแบบนะครับ นั่นก็คือเป็นสถาปนิกนั่นเอง ออกแบบโครงสร้างตึกซึ่งมีความสลับซับซ้อนเยอะๆ อย่างนี้เป็นต้น หรือว่าคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการวางโครงข่าย ระบบ ไอ ที ระบบคอมพิวเตอร์ ถ้ามีไพ่ใบนี้จะโดดเด่นมากๆดวงการงานของท่านแต่ถ้าเป็นการดำรงชีวิตถ้าหากว่ามีไพ่ Justice ก็หมายความว่าขอให้ระมัดระวัง ละเอียดรอบคอบจะตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นปัญหาส่วนตัว เรื่องการงานอะไรก็ตามแต่ขอให้ละเอียดรอบคอบหาข้อมูลเยอะๆนะครับ เพื่อที่ตัวท่านเองนั้นจะได้ไม่ผิดพลาดนั่นเองไพ่ Justice ยังตีความหมายได้ว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้ไปติดต่อหน่วยงานราชการด้านเอกสารต่างๆ ส่วนบางท่านนั้นอาจจะได้ไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องของคดีความต้องระมัดระวัง แต่ว่าอาจจะได้ไปในฐานะที่เป็นโจทยื่นฟ้องแบบนี้ก็ได้ถ้าหากว่ามีไพ่ Justice นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปนี่คือไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีตำแหน่งสองตำแหน่งนี้นะฮะจะมีความสำคัญมากก็คือไพ่บทสรุปแล้วก็ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงการงานของท่านนั้นจะมีความโดดเด่นมากๆ ผู้ที่เกิดราศีเมถุนท่านใดที่ตกงานว่างงานก่อนหน้านี้ ให้รีบไปสมัครงานไปหางาน จะมีโอกาสได้งานใหม่ทันทีนะครับในช่วงของปากแรกเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะครับมีโอกาสที่จะทำงานรับราชการ หรือว่ามีโอกาสที่จะทำงานกับบริษัทต่างชาติชาวต่างชาติอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดินั้นไพ่ที่ดีที่สุดไพ่สูงสุดสำหรับผู้ชายเลยนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ดวงการงานของท่านคนที่ทำงานรับราชการ ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุน มีโอกาสที่จะปรับตำแหน่งโยกย้ายขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้น มีโอกาสทางด้านของหน้าที่การงานความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับท่านใดที่เป็นนักการเมืองนักการเมืองท้องถิ่นนักการเมืองระดับชาติ ถ้ามีไพ่ใบนี้มีโอกาสที่จะได้ตำแหน่งสำคัญสำคัญทางการเมืองนั่นเองนะครับไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะทำงานร่วมกับชาวต่างชาติบริษัทต่างชาติ ติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติ หรือไม่บางทีบางท่านนั้นจะได้เดินทางไปต่างประเทศ ท่านใดที่วางแผนเอาไว้จะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน เพื่อที่จะไปศึกษาต่อไปดูงาน หรือแม้กระทั่งนะครับการไปทำงานที่ต่างประเทศ การไปท่องเที่ยวที่ต่างประเทศ แบบนี้ก็ได้ถ้าหากว่ามีไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดินั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้นั้นจะส่งผลด้านดีด้านบวกต่อธุรกิจการงานของท่าน คนที่ทำมาค้าขายก็จะขายดีขึ้น แต่ว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับชาวต่างชาติอย่างนี้เป็นต้น หรือไม่คนที่อยู่ในภาคเอกชนเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับจะโปรโมทท่านขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้น มีการปรับรายได้ปรับเงินเดือนปรับสวัสดิการใหม่ อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิพูดง่ายๆก็คือว่าคนที่ได้ไพ่ใบนี้ ดวงเป็นผู้นำไม่ใช่ดวงเป็นผู้ตามนะครับดวงชะตาของท่านนั้นจะมีบริวารมากมายจะมีลูกน้องอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นคุณผู้หญิงล่ะไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดินั้นจะเด่นมากๆสำหรับผู้ชายคุณผู้หญิงก็ด้วยเช่นกันถ้าหากว่าได้ไพ่ใบนี้ดวงการงานของท่านนั้นจะเติบโตเติบใหญ่ไม่แพ้ผู้ชายเป็นคนที่มีอำนาจบารมีนั่นเองนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ ก็คือ ตำแหน่งที่ห้านั่นเองนะครับผมนี่คือไพ่เจ็ดถ้วยไพ่เจ็ดถ้วยนั้นถ้าเป็นธุรกิจอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับพวกเครื่องประดับชาวราศีเมถุนที่ทำธุรกิจด้านนี้ค้าขายด้านนี้ก็จะโป๊ะปังมากๆนั่นเองนะครับคนที่อยู่ในแวดวงพวกแฟชั่นการจัดร้านการจัดอีเวนต์อะไรต่างๆพวกนี้รวมไปถึงพวกความสวยความงามของผู้หญิงก็จะโดดเด่นมากๆเลยนะครับพวกกระเป๋าเสื้อผ้าอาภรณ์ของผู้หญิงถ้ามีไพ่ใบนี้ดวงการงานด้านนี้จะโดดเด่นมากๆนั่นเองนะครับ มาที่ไพ่ใบนี้กันบ้างนะครับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดนี่คือไพ่หกไม้เท้าไพ่หกไม้เท้านั้นดวงการงานก็จะโดดเด่นคล้ายๆกันกับไพ่จัสติกก็หมายความว่าการงานที่เกี่ยวข้องกับการรับราชการจะโดดเด่นนะครับหรือไม่คนที่ทำงานอยู่ในภาคเอกชนอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะโดดเด่นด้วยเช่นกันเพียงแต่ว่าไพ่หกไม้เท้านั้นมันเป็นงานอะไรที่จะต้องแบบละเอียดรอบคอบอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นตัวท่านเองมันจะคล้ายๆกับไพ่จัสติกว่าจะตัดสินใจอะไรก็ตามแต่ชาวราศีเมถุนนั้นต้องระมัดระวังคิดให้เยอะคิดให้ละเอียดรอบคอบอย่าตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองมันต้องตัดสินใจอยู่บนข้อมูลที่ถูกต้องนั่นเองนะครับไม่เช่นนั้นมันมีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดได้ถ้าใจร้อนวูบวามนี่มันก็มีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดได้พูดง่ายๆก็คือว่าถ้ามีไพ่ใบนี้ช้าๆได้พลาเล่มงามนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีเมถุนครับถ้าเป็นการลงนามการทำสัญญงสัญญาอะไรพวกนี้ต้องอ่านก่อนต้องศึกษาก่อนก่อนที่จะลงนามนั่นเองนะครับถ้ามีข้อตกลงอะไรต่างๆพวกนี้ควรที่จะมีการร่างพวกข้อสัญญาครอบคลุมเอาไว้นะครับไม่เช่นนั้นมันมีโอกาสที่จะเกิดการพลิกแพลงได้ในภายหลังนั่นเองนะครับ แต่ไพ่ที่จะต้องระมัดระวังสำหรับชาวราศีเมถุนในช่วงของปักแรกเดือนกรกฎาคมนั้นก็มีอยู่หลายใบเหมือนกันนะครับอย่างเช่นไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่หกนี่คือไพ่ Page of Swords หรือว่าไพ่เด็กถือดาบไพ่ใบนี้หมายถึงบุตรบริวารเป็นพิษก็หมายความว่าคนที่มีลูกน้องมีทีมงานนั้นระวังว่าลูกน้องทีมงานจะสร้างปัญหาสร้างเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจให้กับตัวท่านอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นตัวท่านเองต้องควบคุมให้ดีแบ่งงานเขาแล้วมอบหมายงานแล้วต้องติดตามนะครับไม่ใช่ว่าปล่อยให้เขาทำตามอำเภอใจระวังไว้ด้วยนะครับว่าเขาจะสร้างความผิดพลาดให้แก่ท่านนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นก็ต้องเดือดร้อนในภายหลังอย่างนี้เป็นต้นถ้ามีลูกมีเต้าก็ต้องดูแลด้วยเช่นกันในช่วงนี้เปิดภาคเรียนแล้วนี่นะครับเขาไปพบเพื่อนที่ไม่ดีอะไรประมาณนี้ระวังว่าจะนำปัญหาเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองได้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นด้านดีหน่อยไพ่ใบนี้ไม่รุนแรงมากก็หมายความว่าลูกๆของท่านนั้นเขาอาจจะแต่งงานมีครอบครัวแยกตัวออกไปจากตัวท่านเมื่อก่อนก็คืออยู่กับพ่อกับแม่อย่างนี้เป็นต้นหรือว่าบางทีนั้น ลูกๆนะครับได้งานทำที่ต่างจังหวัดไกลๆเขาก็จะมีการย้ายไปทำงานที่ต่างจังหวัดอย่างนี้ก็ได้คือจะแยกออกจากตัวท่านไปนั่นเองนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับก็คือตำแหน่งที่เก้านี่คือไพ่ The Devil ที่ผมมีกระดาษมาคาดเอาไว้นี่นะครับเพราะว่ามันจะเป็นรูปของผู้ชายผู้หญิงนะฮะแล้วก็มีการเปลือยเปล่าในลักษณะแบบนี้มันมีโอกาสที่จะผิดกฎของ YouTube ได้นะครับเพื่อป้องกันปัญหาผมก็เลยปิดเอาไว้นั่นเองแต่ว่าไพ่ The Devil นั้นให้ระมัดระวังเรื่องของการที่จะไปข้องเกี่ยวเกี่ยวพันกับสิ่งที่ไม่ดีนั่นเองอย่างเช่นธุรกิจเทาๆการงานเทาๆของผิดกฎหมายของหนีภาษีการพนันยาเสพติดอะไรประมาณนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการลุ่มหลงเกี่ยวกับพวกของมึนเมาเกี่ยวกับยาเสพติดหรือแม้กระทั่งการลุ่มหลงเกี่ยวกับเรื่องของเพศอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับมันเป็นของที่ยั่วกิเลสตัณหามนุษย์เราได้ดีมากๆเลยทีเดียวกับสิ่งเหล่านี้นั่นเองฉะนั้นตัวท่านเองไม่อยากเดือดร้อนควรที่จะระมัดระวังไม่ไปข้องเกี่ยวนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือการถูกหลอกถูกโกงนั่นเองนะครับในยุคปัจจุบันนั้นถ้ามีคนมาชักชวนให้ไปลงทุนทำนู่นทำนี่โดยเอาผลประโยชน์ต่างๆมาล่อตัวท่านเองก็ต้องมีความหนักแน่นในตัวเองต้องละเอียดรอบคอบนะครับจะทำงานจะทำธุรกิจจะลงทุนร่วมกันอะไรประมาณนี้ในช่วงของปักแรกเดือนกรกฎาคมนั้นต้องระมัดระวังต้องละเอียดรอบคอบนั่นเองนะครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่ The Devil นั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวังมากๆก็คือข้าวของของมีค่าอาจจะถูกลักถูกขโมยเสียหายได้นั่นเองนะครับผมถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองนี่คือไพ่ Death ไพ่ Death นั้นเป็นไพ่เคราะห์ใหญ่ให้ระวังเรื่องของสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายไพ่ใบนี้มันมาอยู่ในตำแหน่งที่สองให้ระวังว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับคนรักคู่รักนั่นเองนะครับอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่ามีโอกาสที่จะเลิกรากันได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่สามนี่คือไพ่ The Hangman หรือว่าไพ่คนห้อยหัวไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่เคราะห์ใหญ่ด้วยเช่นกันให้ระวังเรื่องของสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคที่มาจากกรรมพันธุ์โรคที่รักษาได้ยากพวกความดันเบาหวานมะเร็งอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับตัวท่านเองควรที่จะมีการดูแลสุขภาพดูแลเรื่องของอาหารการกินแล้วก็ตรวจสุขภาพด้วยคุณผู้หญิงนั้นอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกมดลูกมดลูกไม่ค่อยดีท่านใดที่อยากจะมีลูกอยากจะมีบุตรอย่างนี้เป็นต้นต้องไปปรึกษาแพทย์ปรึกษาหมอใช้วิทยาศาสตร์ทางการแพทย์เข้ามาช่วยนั่นเองนะครับบางทีบางท่านนั้นตั้งท้องตั้งครรภ์แล้วก็ต้องระมัดระวังเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะหลุดได้มันมีโอกาสที่จะแท้งได้นั่นเองนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ มีไพ่เคราะห์ใหญ่ถึงสองใบแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไพ่ The Hangman นั้นมาอยู่ในตำแหน่งที่สามตำแหน่งที่สามกับตำแหน่งที่หกเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดราศีเมถุนโดยตรงแต่อาจจะเกิดขึ้นกับผู้ใหญ่ก็คือญาติผู้ใหญ่ของท่านเช่นคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยหนักหรือว่าต้องจากเราไปในลักษณะแบบนี้ก็ได้ทางที่ดีแล้วเมื่อมีไพ่เคราะห์ผมอยากจะให้ผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้นได้ไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ตามความเชื่อของท่านตามศาสนาของท่านก็ได้ท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนผมอยากจะแนะนำว่า ควรจะหาโอกาสทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทาน หรือว่าในช่วงนี้ควรที่จะหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธินะครับ แล้วก็แผ่บุญแผ่กุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดา จะทำบุญตามความเชื่ออื่นๆก็ได้ เช่นบางทีบางท่านนั้นไปบริจาคโลหิต บางท่านนั้นบริจาคโลงศพผ้าห่อศพ ให้ชีวิตสัตว์ เช่นปล่อยนกปล่อยปลาร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือ ทำบุญอะไรก็ได้ พอกลับมาถึงบ้านแล้วควรที่จะมีการกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดา ที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเรา ภัยร้ายๆเรื่องร้ายๆจะได้เบาบางจางลงได้ หรือหากเจ้ากรรมนายเวรเขาพอใจถูกใจนี่นะครับ เขาอาจจะไม่ทำอะไรท่านเลย อาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นกับตัวท่านเลยก็ได้ ผู้ที่เกิดราศีเมถุนครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดราศีเมถุนกันบ้างว่า ดวงการเงินของท่านในช่วงปักแรกของเดือนกรกฎาคมนั้น จะเป็นอย่างไรบ้างครับ ตัวท่านเองมีไพ่แปดเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่สี่ ถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ดี คนทำมาค้าขายคนลงทุนต่างๆ ท่านที่ผ่านมานั้นมันเงียบสนิทเลยนะครับ บางทีบางท่านนั้นก็บอกว่าทุนหายกำไรหด แต่พอเข้ามาสู่ในช่วงของปักแรกเดือนกรกฎาคม พลิกผัน มีโอกาสที่จะได้ผลกำไร มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่กลับเข้ามานั่นเองนะครับ แม้ว่าในช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี แต่ก็อย่างที่ผมบอกว่าคนที่ดวงดีสักอย่างนี่นะครับ มันจะมีลูกฟลุก มันจะมีอะไรดีๆเข้ามา อย่างที่ตัวท่านเองนั้นคาดไม่ถึง สังเกตดูได้ไหมครับว่าในตลาดนัดตลาดสดนี่นะครับ บางร้านก็ขายดี บางร้านก็ขายไม่ดีนั่นเองนะครับ สินค้าเหมือนกัน แต่ร้านนั้นทำไมขายดี ก็เพราะว่าดวงเขาดีนั่นเอง ฉะนั้นดวงที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนการทำมาค้าขายของผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้นมาถึงแล้ว ถ้ามีไพ่แปดเหรียญก็หมายความว่าจะได้ผลกำไร คนที่ลงทุนค้าขายจะได้ผลกำไร คนที่ลงทุนในหุ้นในทองในเหรียญจะมีโอกาสสร้างผลกำไรนั่นเองนะครับ ถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ถ้ามีไพ่แปดเหรียญผลกำไร หรือว่ามีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามา สรุปง่ายๆก็คือว่ามีเงินเข้าแน่นอน ผู้ที่เกิดราศีเมถุนครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับความรักของผู้ที่เกิดราศีเมถุนกันบ้างว่า ดวงความรักของท่านในช่วงปักแรกเดือนกรกฎาคมนั้น จะเป็นอย่างไรบ้างครับ เริ่มจากไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งไพ่ The Fool The Fool นี่ก็หมายความว่าเจ้าชู้มีเสน่ห์คบไปเรื่อยนั่นเองนะครับ คล้ายๆกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้านี่คือไพ่เจ็ดถ้วย นี่คือไพ่เจ้าชู้ตัวพ่อตัวแม่เลยนะครับ ผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้นจะมีเสน่ห์มากๆ บางท่านนั้นมีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้ว แต่ไม่พอไปทำงานไปประชุม ไปทำงานร่วมกับคนอื่น มีโอกาสคุยกันแล้วก็ถูกคอถูกใจ แลกเบอร์แลกไลน์กันนะครับ คุยสร้างสัมพันธ์สานต่อ มันมีโอกาสที่จะคบกันแบบลับๆนั่นเองนะครับ มีโอกาสที่จะคบหลายคนอย่างแน่นอนถ้าหากว่ามีไพ่สองใบเนี่ย แล้วก็ยังมีไพ่อีกใบหนึ่งที่การันตีได้ว่าผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้นจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความรักก็คือไพ่ The Devil ที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้า ไพ่ The Devil นี่นะครับ มันหมายถึงกิเลสตัณหาความไม่พอความอยากนั่นเอง อยากได้อยากดีอยากเด่นอยากดังอยากมั่งอยากมีความอยากทางกามารมณ์นั่นเองนะครับผม มีโอกาสที่จะคบกันแบบลับๆแบบลึกซึ้งด้วยบางคนเป็นโสดก็จริงแต่ว่าไปคบกับคนที่มีเจ้าของบางคนนั้นไม่ได้โสดแต่ว่าไปคบกับคนมีเจ้าของอีกยิ่งวุ่นวะวุ่นวายไปใหญ่เลยนะครับคราวนี้ขอให้ตัวท่านเองนั้นต้องระมัดระวังทางที่ดีแล้วต้องรู้จักพอเพราะว่าดวงของท่านนั้นมันมีไพ่เดทมันมีไพ่ The Hangman อยู่สองใบเนี่ยให้ระวังว่าจะมีปัญหาสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวท่านมีโอกาสที่จะเลิกราหย่าร้างกันได้การคบซ้อนในครั้งนี้บางทีมันอาจจะไม่เกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดราศีเมถุนโดยตรงแต่อาจจะเกิดขึ้นกับคนรักคู่รักของท่านนั่นแหละที่อาจจะนอกใจปันใจท่านใดนะครับที่คบกันอยู่ก็ควรที่จะเติมความหวานให้แก่กันบ้างนะครับบางทีคนเรานี่คบกันไปนานๆแล้วมันจืดมันชืดนั่นเองนะครับมันไม่เหมือนกับรักกันใหม่ๆน้ำต้มผักก็ยังว่าหวานนั่นเองฉะนั้นคนเราเองถ้ารักกันก็ควรที่จะเติมความหวานสิ่งดีๆให้แก่กันแล้วชีวิตความรักของท่านนั้นจะมีความมั่นคงนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีเมถุนครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปท่านใดที่เป็นโสดนะครับมีโอกาสที่จะมีคู่มีแฟนเข้ามาคู่หรือว่าแฟนของท่านถ้าหากว่าเป็นไพ่ใบนี้อาจจะเป็นคนไทยแต่ว่าจะเป็นคนที่มีในลักษณะที่ว่า มากบารมีคนกว้างขวางหรือว่ามียศมีตำแหน่งมีหน้าที่การงานใหญ่โตเป็นผู้บริหารบริษัทในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับมีรายได้เป็นหมื่นเป็นแสนหรือว่าเป็นล้านอย่างนี้เป็นต้นหรือไม่ก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาไปเลยก็ได้ถ้าว่ามีไพ่ใบนี้นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมถุนในช่วงปักแรกเดือนกรกฎาคมโดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีเมถุนทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำมาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ